ก็อย่างที่ทุกคนทราบว่า PCT หยุดให้บริการในประเทศไทยตั้งแต่ สองห้าห้าเจ็ด นะครับผม แต่วันนี้เราจะมาลองใช้ PCT โทรเข้าโทรออกกันดูนะครับผม
พี ซี ที ยังใช้ได้ดีนะครับผมในยุคปัจจุบัน
ครับโทรศัพท์เครื่องแรกนะครับผมที่เราเอามารีวิวก็คือเครื่อง Sharp ในตำนานนะครับผมรุ่นแรกเลยซีรีส์วันนะครับผม ดูเครื่องได้เลยนะครับ สภาพ ใหม่มากนิ้งนะครับผม สภาพแบบว่าสุดยอดเลยนะครับผม ก็เป็นฝาพับแบบนี้นะครับผม ภายนอกก็มีปุ่มเช็คแบตกับปุ่มปิดเสียงนะครับ ถ้าโทรเข้าดังปุ๊บต้องไม่ต้องการรบกวนประชุมอยู่เลยอะไรก็กดเสียง เครื่องนี้ไม่มีระบบสั่นนะครับผม เป็นจอบรรทัดเดียว เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับผมว่าเป็นยังไง Sharp ที เอ Telecom Asia PCT นะครับผม ด้วยความที่หน้าจอเขาเป็นหน้าจอบรรทัดเดียวนะครับผม เขาก็มีแค่นี้เลยครับ ง่ายๆตรงไปตรงมานะครับผม ลองดูเนาะ อันนี้เสียงเขานะ บาย อันนี้เราลองมาดู PCT ยี่ห้อ Panasonic นะครับผม เป็นไงบ้าง โอ้ยังทำงานได้นะครับผม มา Public PCT นะครับผม Telecom Asia โอเค พานานี่น่าจะมีเริ่มมีระบบสั่นแล้วนะครับผม ลองกดเมนูดูอ๋อสั่นได้จริงๆด้วยครับ สั่นได้ครับ Sharp สั่นไม่ได้นะครับผม เนี่ย มี vibration เลยนะครับผม เยี่ยมมากเลยอ่ะ เป็นวิวัฒนาการนะครับผม แต่ว่าเมนูก็ยังไม่เยอะนะครับ ก็เหมือนยังไม่มีนาฬิกานะในตัวเราเอง เราได้มือถือเอ้ยได้โทรศัพท์มาเครื่องหนึ่งแต่เราไม่มีนาฬิกาให้เรานะ อยากกดเสียงครับ ทำไงกดศูนย์อ๋อเซตศูนย์นี่ไงเสียง เสียงประมาณนี้ มีอยู่ห้าเสียง ชีวิตต้องรับให้ได้ รับให้ได้หนึ่งเสียงภายในนี้ มีอยู่ห้าเสียงเท่านั้น อันนี้คือ Panasonic ครับผม ครับมารีวิวไอตัว PCT AWC i Series ทู นะครับผม สองตัวนี้ฝาแฝดเหมือนกันแต่ผมไปเปลี่ยนเคสข้างนอกนะตัวขวาก็เลยดู modern กว่าหน่อยนะครับผม ก็เมนูเป็นงี้นะครับ ถ้าเรากดปิดนะครับผม เราจะเห็นมีแพนด้ามาเห็นไหมครับ แล้วก็เรากดเปิดนะครับผม มีแพนด้าโอเค ช่วงนั้นหมีแพนด้ากำลังฮิตมาครับผม แล้วเราก็ดูเสียงระดับเสียงเรียกเข้า นี่นะครับ เสียงเบาเสียงดังนะครับ จอตัวนี้ค่อนข้างไปแล้วนะครับผม จอด้านขวาก็เห็นเลยนะ ข้อเสียก็อันนี้สั่นไม่ได้นะครับผม เสียงดังอย่างเดียวนะครับผม ไม่งั้นก็ปิดเสียงไปเลยอันนี้มีไอคอนให้ด้วย เริ่มมีไอคอนแล้วนะครับผม สมุดบันทึก เลือกเสียง อ่ะ เราลองเลือกเสียงกันดู โอ้โห Pink Panther โอเค ครับ ด้วยความเป็นช่อง Civilize IT นะครับ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็ ยี่สิบสี่ ปีให้หลังจากที่ PCT เกิดนะครับผม ก็อย่างที่ทุกคนทราบว่า PCT หยุดให้บริการในประเทศไทยตั้งแต่ สองห้าห้าเจ็ด นะครับผม แต่วันนี้เราจะมาลองใช้ PCT โทรเข้าโทรออกกันดูนะครับผม เดี๋ยวดูกันนะครับผมว่าเป็นไปได้ไหม ครับ Civilize IT ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับผม เราก็มีตัวนี้นะครับผมมานำเสนอ อันนี้เรียกว่า Home Base Unit ครับผมของ uniden นะครับผม เป็นเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นคู่กับพวก PCT พวกนี้แหละครับผม มันจะเปลี่ยนโทรศัพท์ PCT ให้เป็นโทรศัพท์ไร้สายภายในบ้านนะครับผม เดี๋ยวเรามา unbox ดูรูปร่างของ Home Base Unit กันเลยดีไหมครับผม unbox ครับตัวคู่มือนะครับผมตัวเครื่องนะครับผม อันนี้ผมให้ดูเลยนะ เขาใช้คำว่า Super Cordless Phone นะครับผม ก็คือเกิดขึ้นมาเพื่อทำให้ PCT พวกนี้ยังสามารถใช้เป็นโทรศัพท์ไร้สายภายในบ้านได้นะครับ คู่มือนะครับผม แล้วก็วิธีการ pairing ครับผม ก็จะมีในนี้มี instruction หมดเลยนะครับผมสำหรับเครื่องอ่าตัว PCT นะครับผม SANYO Kyocera นะครับผม ว่าจะต่อกับต่อกับมันยังไงนะครับผม คู่มือนะครับผม แล้วก็นี่โลโก้เทเลคอมเอเชียยังเป็นโลโก้แบบเก่าอยู่เลยเนาะ ตัวเครื่องรูปรูปร่างจะเหมือนโทรศัพท์บ้านทุกประการเลยนะครับผม เสียบสายกัน ยี่ห้อ uniden นะครับผมก็ ตัวนี้ยี่ห้อเขานะครับผม แต่ว่าเขาจะมีสายตัวนี้นะครับผมเสาอากาศตัวนี้ก็เป็นตัวกระจายสัญญาณของระบบไร้สายทั้งหมดนะครับผม แล้วก็เสียบอะแดปเตอร์ ใช้งานได้นะครับผมใช้งานได้ดีนะสถานะดีมาก ครับผมก็จะมีเสียง อันนี้คือโทรศัพท์บ้านธรรมดาเลยครับเดี๋ยวเราลองไปใช้งานจริงครับผมแล้วดูว่าณปี สองพันยี่สิบเอ็ด เทคโนโลยีเก็บเก่าตัวนี้ยังสามารถจะคุยโทรศัพท์ได้ชัดเจนนะครับผม ไมค์ของ PCT ก้องกังวานดูดเสียงสามารถที่จะคุยโทรศัพท์รับสายเข้าโทรออกได้ปกติไหมครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองโทรเข้า iPhone ผมดูนะครับผม อ้าว ติดนะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับ ปุ่มเล็กนะครับไมค์เล็กแต่ว่าไมค์ไวมาก ผมลองโทรเข้านะ โอเค โทรเข้าก็ยังดังปกตินะครับผมเดี๋ยวลองรับสายแล้วคุยดู รับสายเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมเปิด speakerphone นี่คือความ คมชัดของไมโครโฟน
อันนี้คือผมไปอยู่อีกห้องหนึ่งนะครับ ไมค์ค่อนข้างไวครับผมผมต้องย้ายมาอยู่อีกห้องหนึ่งเลยนะครับผมอ่าห้องด้านหลังเราเนี่ยนะครับผมก็เอาไมโครโฟนเนี่ยนะครับผม ใช้ต่อไว้กับเครื่อง iPhone นะครับ เสียงที่ได้ยินคือเสียงปลายทางนะครับ PCT ยังใช้ได้ดีนะครับผมในยุคปัจจุบัน มันเป็นโทรศัพท์เล็กพริกขี้หนู แบบว่าสามารถจะใช้ เอ่อคุย แบตเตอรี่ได้นานนะครับผม
เป็นไงบ้างครับสำหรับกับการรีวิว โทรศัพท์ PCT นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครั้งนี้นะครับผมก็ยังค้นพบว่าตัว Home Base Unit สามารถทำให้ PCT พวกนี้โทรเข้าโทรออกได้เปรียบเสมือนมันเป็นโทรศัพท์ไร้สายภายในบ้านนะครับก็ยังใช้ประโยชน์ได้นะครับผมแล้วก็ได้เปิดเครื่องได้ลอง จับดูนะครับผมแล้วก็ดูขนาดดูน้ำหนักเนาะให้หายคิดถึงกันนะครับผมก็เห็นหลายๆคนนะครับผมก็แชร์แต่รูปภาพกันนะแล้วก็เห็นว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่คนคิดถึงกันมากนะครับผมก็ผูกพันกันมากแล้วก็หลายคนก็ โตเป็นวัยรุ่นนะครับมากับเทคโนโลยีพวกนี้นะครับผมสมัยเป็นวัยรุ่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเมาส์กับเพื่อนการคุยการสังสรรค์การอะไรอย่างเงี้ยเราใช้ผ่านเทคโนโลยีพวกนี้หมดเลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆนะครับมีประสบการณ์ยังไงเกี่ยวกับตัว PCT ตัวนี้นะครับผมอยากจะคอมเมนต์นะครับผมหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมหรือว่ามีอะไรที่อยากจะให้พุทธไปรีวิวนะครับผมแล้วก็รบกวนคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากครับ
Back in ninety-nine, I had no idea my climb to the top was gonna land me here from T R.